สวัสดีครับผม อ่า อยู่กับช่อง dadmom โฟร์วิล โฟกัส นะฮะ นี่ครับ อยู่กับผมนะครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ ถนนวิภาวดีนะฮะ ซอยหกสิบนะฮะ แยกหนึ่งนี่นะฮะ วิภาวดีหกสิบแยกหนึ่งนะฮะ อ่า เข้ามาจากถนนวิภาวดีหกสิบนะฮะ ง่ายๆ อ่า อยู่ที่หน้าโกดังนะฮะ หน้าโกดังจักรยานญี่ปุ่นมือสองนะฮะ ทางนี้มันไปตัดแจ้งวัฒนะได้นะ นี่นะฮะ เข้ามาตรงอย่างนี้นะฮะ จากวิภาวดีหกสิบนะฮะ เข้ามาทางนี้ ก็จะมาเจอนี่นะครับ ตรงหัวมุมนี้นะฮะ ร้าน จักรยานมือสอง BB Bike นะฮะ BB Bike จักรยานมือสองจากญี่ปุ่นนะฮะ เนี่ยเขาบอกเริ่มต้นที่ พันห้าร้อย กว่าบาทเองนะฮะ นี่นะครับ เบอร์โทรอยู่ตรงนี้นะฮะ ใครสนใจเดี๋ยวผม ใครสนใจเข้าไปดูในคลิปแล้วก็โทรมาคุยรายละเอียดได้นะฮะ มีหลาย หลายรุ่นนะฮะ นี่นะครับ เดินเข้ามา ถ่ายมุมสูงให้ดูนะฮะ เดินเข้ามาก็จะเจอเฟรมนี่นะฮะ มีที่จอดรถสะดวกนะตรงนี้ จอดรถได้ บริเวณนี้นะฮะ นี่โอ้โหจักรยานเยอะแยะเลยนะฮะ มีเป็นบาสด้วย <laughs> นี่ฮะ ก็คือว่า นี่ ตรงนี้นะฮะ มีเฟรม ขายเขาเขาแยกชิ้นขายด้วยนะฮะ มีเฟรมแยกขายด้วย เฟรมจักรยานเพียบเลยนะฮะ มาเลือกเอานะฮะ เอออยากได้แบบไหนก็มาเลือกเอา เผื่อเป็นทางเลือกนะฮะ ให้ สมาชิกนะฮะ ได้ ดูนะฮะ มันก็มีเฟรมหลายแบบเนาะ สภาพ แล้วแต่นะฮะ เป็นแบบนี้เฟรมก็ไม่แพงนะฮะ ถูกหน่อย เดี๋ยวดูไปนะฮะ ผมพา แต่ก่อนที่ผมมาถ่ายตรงนี้จะมีรถคันใหญ่ๆจอดตอนนี้ออกไปแล้วนะฮะ มีนี่ มีจักรยานแม่บ้านนะฮะ พวกคันละพันกว่าบาทเองนะฮะ ตรงนี้คุณลุง มันเลือกเอาตรงนี้มันก็ สภาพนะฮะ ประมาณนี้ เอาไปซ่อมไปทำเอานะฮะ ไม่น่าจะถึงพันนะตรงนี้ กองอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มีจักรยานที่ทำแล้ว นี่ฮะ อยู่ทางนี้ ตอนนั้นเคยผมเคยมาซื้อ บี เอ็ม เอ็กซ์ ที่นี่นะฮะ จักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ซื้อ ซื้อจากที่นี่ประมาณคันหนึ่ง สองคันนะฮะ ใช้ดีนะฮะ ทุกวันนี้ยังใช้อยู่เลย นี่นะครับ ก็มีวินเทจ เสือหมอบวินเทจ มีหลายอย่างนะฮะ แขวนอยู่เต็มราวเลยตอนนี้ นี่นะฮะ ใจแอนนะฮะ ยี่ห้อเป็น แบรนด์ จากไต้หวันนะฮะ ก็คือเป็นมือสองจากญี่ปุ่นนะเนาะ มีหลายๆแบรนด์ เยอะนะฮะ ฝั่งนู้นก็มีนี่ ทางนี้ก็มี รถแปลกๆก็มีเยอะนะฮะ ทำดูกันไม่ได้มาอัปเดต รู้สึกว่าจะหลายเดือนนะฮะ เกือบปีได้ละ วันนี้ได้มีโอกาสนะฮะ มาอัปเดตให้เพื่อนๆสมาชิกได้ชมกัน นี่ครับ เชฟโรเลต สีขาวนะฮะ นี่ นี่ก็คือ เสือหมอบวินเทจนะฮะ สวย โอ้ คันนี้สวยงาม สีขาวนะฮะ มีสมาชิกมาแล้ว สวัสดีครับ จ๊ะเอ๋ อุ๊ยตาย <laughs> นี่นะฮะ อันนี้เป็นแฮมเมอร์นะฮะ ตัวจิ้วเดียว น่ารักดีจัง นี่ อันนี้เป็น น่าจะเป็นสายลุยนะฮะ จักรยานเสือภูเขา อันนี้ ไอ้อย่างนี้คันเท่าไหร่ได้ไหมครับลุง ไอ้คันสีขาวเนี่ยฮะ เสือภูเขา คันนี้หกพันเองนะฮะ นี่ดูให้ดีนะฮะ มีโช้คตรงกลางด้วย จานหน้าสามใบนะฮะ มีเกียร์เรียบร้อย หกพันบาทนะฮะ เป็น ฟูซับนะฮะ น่าจะมีโช้คตรงนี้ นี่นะฮะ ฟูจิก็มี เนี่ย ไฮบริดเสือภูเขามีหมดนะฮะ นี่เสือภูเขา เมอริด้านะฮะ เมอริด้า เนี่ย หกพันกว่าบาทนะฮะ มีหลายราคานะฮะ มาเลือกได้เลย ก็ลองโทรมาสอบถามก่อนนะฮะบางที เยอะเยอะนะฮะ มีรถเยอะนะฮะเนี่ยจี๊ปอันนี้จี๊ปเป็นไฮบริด อะไรก็มีนะฮะอะไรยาง วิภาวดีหกสิบนะฮะเข้ามาดูได้เลยอันนี้บิสโตนนะ คือผมจะถามเป็นตัวอย่างพอนะฮะเป็นเป็นแบบว่า ประมาณว่า เป็นตัวอย่างให้ให้ให้ดูนะฮะว่าประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะถ้าสภาพอย่างนี้ยี่ห้อแบบนี้นะฮะ แต่ส่วนรายละเอียดลองโทรมาถามบางทีต่อรองกันได้นะฮะ เพราะว่าคราวที่แล้วผมซื้อ BMX ก็ต่อรองกันนะฮะก็ได้อยู่ ไม่มีอะไรอันนี้ใจแอนนะฮะเป็นเสือภูเขา เนาะ ใจแอนเสือภูเขานี่ทางนี้ ทางนี้จะเป็น เอ่อ เป็นอะไรวะเนี่ยเสือหมอบมินิเหรอ มินินี่นะ สวยทางนี้นะฮะ นี่อันนี้เสือหมอบ โอ้ยนี่เทพเลยนะฮะ เขาก็มีซ่อมนะฮะมี service จักรยานด้วยตรงนี้ เดี๋ยวดูจักรยานแม่บ้านกัน โหนี่เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน อันนี้เป็น นี่นะฮะ เสือภูเขานะฮะ อ่าถ้าที่นี่เสือภูเขาเยอะนะฮะถ้าดูถ้าดูดูแล้วนะฮะดูแล้ว เอ่อจากที่เห็นเนี่ยก็คือเสือภูเขาเยอะมาก นะฮะเนี่ยเน้นเสือภูเขามากเลย ไบรันเนอร์ พรีเมียม อย่างนี้เท่าไหร่อย่างนี้เท่าไหร่ครับลุงสองคันนี้ ห้าห้าพันกว่าบาทนะฮะนี่ลุงแกบอกว่าประมาณห้าพันกว่าบาทนะ นี่นะฮะเสือภูเขาเนาะ ล้อก็โอเคอย่างนี้นะฮะสภาพ ก็ถือว่าโอเคนะฮะห้าพันกว่าบาท ครับก็มีรถแม่บ้านนี่ทางนี้ รถแม่บ้านที่บอกว่า สองพัน กว่าบาทเองนะฮะประมาณราคาประมาณ สองพัน กว่าบาท โอเคนะถือว่าไม่แพงนะฮะ แม่บ้านญี่ปุ่นนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่แบบของไทยนะฮะไม่เป็นแม่บ้านญี่ปุ่นมือสอง โอ้ อันนี้แปลกดีนะฮะสีเขียว ก็มีตัวหนังสือด้วยอะไรเนี่ย อ่านทางนู้นนะฮะ โอ้เป็นจักรยานแบบว่า เดี๋ยวนะ ดูนะฮะ Silver Ring นะฮะ จักรยาน <laughs> ไม่เคยเห็นนะครับอาจจะเป็นจักรยานโบราณนะฮะวินเทจ Silver Ring ตรงนี้แกมีอะไรเยอะนะฮะมาหาได้นะฮะ เฟรมแกก็แขวนอยู่เต็มหมดเดี๋ยวผมพาไปดูเฟรมด้วยนะฮะเฟรม เฟรมแบบว่าเฟรมอย่างเดียวบางคนก็ถามมานะฮะเพื่อนๆถามมาว่า เฟรมอย่างเดียวมีไหมนะฮะบางทีบางคนนะมีอุปกรณ์ทุกอย่างนะมีชุดแต่งมีอะไรหมดแต่อยากได้เฟรมอยู่ด้วย ส่วนทางนู้นก็เป็นนู่นนะ พาไปดู เป็น กึ่งๆเหมือนกับว่าเป็นซากนะฮะหรือไม่ก็ ขายตามสภาพนะแล้วก็เอาไปซ่อมไปแต่งเอา หรือว่า ช่างที่อยู่ต่างจังหวัดอยากจะซื้อไปขายตรงนี้น่าจะถูกนะไม่แพงลอง อ๋ออันนี้มีกระเป๋านะฮะกึ่งทัวริ่ง นี่ลายอะไรวะเนี่ย